เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้เกิดจากการที่เด็กๆอยากจะกินนมสดไข่มุกนะคะ แล้วทีนี้เราไม่มีไข่มุก แต่เรามีแป้งข้าวเหนียว เราก็เลยเอาแป้งข้าวเหนียวมาปั้นเป็นไข่มุกค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าบัวลอยนมสดก็ได้อะแต่ว่าเด็กๆก็บอกว่ามันเหมือนไข่มุกเลยค่ะแม่ ก็พยายามที่จะปั้นให้มันเป็นไข่มุกที่สุดเนาะ ในคลิปนี้เราก็เอาแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งเตา ตั้งหม้อ ตั้งน้ำไว้รอเนาะ แล้วก็ปั้นๆไป ในคลิปอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็คือมันไม่ค่อยเป็นลูกกลมๆเนาะ ด้วยความที่เราไม่ได้เอาแป้งข้าวเหนียวมาเป็นแป้งนวลนะคะ ตอนที่เราปั้นไปด้วยมันก็เลยติดกัน แล้วทีนี้นี่ค่ะ แล้วก็โรยน้ำตาลไปเนาะ ให้มันเหมือนไข่มุกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> ก็โรยน้ำตาลทรายแล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะทุกคน หลังจากที่เราเตรียมไข่มุกกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา
ตักใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ
แล้วก็เทนมลงไปเนาะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนการชิม ซึ่งผลปรากฏว่าเด็กๆก็ชอบกันมากเลยนะคะ มันมีความที่แบบมันหนึบๆ เด็กๆบอกว่ามันมีความหนึบๆคล้ายกับไข่มุกจริงๆเลยอะค่ะ ซึ่งน้องคิรินก็ไม่เคยกินไข่มุกหรอก แต่ว่าก็คือบอกว่าอร่อยตามพี่ <laughs> แล้วซึ่งเด็กๆก็กินหมดเลยค่ะ ทุกคนเป็นอะไรที่เรา <laughs> ดีใจนะ เวลาที่ทำอะไรมาแล้วคือเด็กๆกินหมดอะค่ะ เป็นอะไรที่แบบอยากจะทำ อยากจะคิดเมนูนั่นนี่สารพัดเนาะ ให้เด็กๆกิน ทำให้เด็กๆกินแบบนี้ค่ะ
แถมเด็กๆก็บอกลงท้ายด้วยนะคะว่าทำให้กินอีกนะคะ อร่อยมากเลยค่ะแม่
เอาละค่ะทุกคนขออนุญาตไปลิ้มรสกับไข่มุกนมสดของเรากันต่อเลยนะคะ ก็ตามภาพเลยนะคะว่าเรา
กินหมดหรือกินไม่หมดความอร่อยมันจะมีแค่ไหนกันนะ
ตัวไข่มุกมันอาจจะไม่สวยนะ แต่มันอร่อยนะคะทุกคน มันนิ่มๆดี อาจจะไม่สวยแต่ก็อร่อย ถ้ากินเย็นๆนี่ก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือกินแบบเป็นนมอุ่นๆ ก็อร่อยเหมือนกัน หมดเรียบร้อย อร่อยค่ะ